จาก
เจอเพื่อนเก่า
นอกจากวันนี้เราจะ
เฮ้ยปิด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 ไฟอันนี้ดิ
นอกจาก เดี๋ยวสิ
ถ่ายแบบมืดๆได้ไหม
นอกจากนอกจากวันนี้เราจะมีการเลี้ยงอำลากันแล้ว
ไอ้เชี่ยยุงเยอะเลย
เรา
โอ้มือ
ลวดเลี้ยงให้กับวันเกิดของ
กล้อง
พี่ ลวดไอ้ ลวด
พร้อมกับ
เออพร้อมกับ
อืมเดี๋ยวพูดภาษาไทยให้
พร้อมกับ นายนายนี่เก่ง ให้กับอ่าคุณไพรเมธด้วยครับไพรเมธอายุครบเท่าไหร่ครับไพรเมธอายุครบยี่สิบสองปีแล้ว ย้อนหลังครับเอ หกขวบแล้ว อันนี้เป็นเค้กที่ทำมาจากมะกอกเชื่อม
เมื่อกี้กูกินช็อกโกแลตไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้วี
อ๋อกีวี
เมื่อกี้กูกินช็อกโกแลตไปสองอันแล้วอ่ะไม่มีเลย
มันเป็นลูกเกดหรือ
จริงเหรอ
มันชอบ
เปล่า
ลูกเกด
ลูกเก
ลูกเกดครับลูกเกดลูกเกดนี่เหมือนหัวนมซาร่าเมื่อกี้เลย
ด
ไม่ใช่โว้ย
ไม่ใช่เหรอ
โหทำไมมันดำอย่างนี้เนี่ย ผ่านมาเยอะ
ทำไปด้วย
ปรัชญารู้สึกนายจะชอบซาร่านะ
ชอบหัวนมหัวนมผู้หญิงทุกคน
นายชอบนายชอบหัวนมนะ
นั่นไง
อ่ะเร็วอย่าพิธีรีตรอง
ก่อนจะเป่าเค้กก็ตัด
อ้าว
อ่า
หนึ่งอ่ะต้องร้องเพลงก่อนเปล่า
อ่าหนึ่งสองสาม
เอาร้องเพลงก่อน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy อีกหนึ่งรอบนะคะ
ยี่สิบสองรอบนะ Birthday to you Happy birthday to you
หนึ่งจังหวะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you เอาเลย
เอาเป่าเลยอธิษฐานก่อนดิเอา
เอาเป่าแล้วเป่าแล้ว
เอาลูก
หมดแล้ว
โอ
ต้นไม้บ้านไม่ได้อธิษฐานเลย
้
มันคิดไปแล้วทั้งเพลงอ่ะ
แต่ก็บอกยังไม่ได้อ่ะตอน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่ะครับ
ทำหน้าเป่าทำหน้าเป่าทำหน้าเป่าหน่อย
เป่าเล่นเป่าเล่นเป่าเล่น
ถ้าเป่าหน่อยลูกเออ
เอ๊
จุดไหนก็ได้นะความจริงอะ
จุดไว้จุดไว้อย่างนี้แล้วก็เป่า
อ่ะเป่าใหม่ก็ได้
โอ้ยมือแล้วมือจะตกเค้กแล้วลูก
มือท่านนี่ไม่ไม่แม่นเลยอ่าไม่เป็นไรเอาพอแล้วพอแล้ว
หั่นเลยดีกว่าหั่นเลยดีกว่าเปิดไฟเปิดไฟบะหัน
กินเลยกินเลย